เมื่อเย็นวานหลวงพ่อรู้สึกว่า เหนื่อยเหนื่อยเพลียเพลีย มันพักผ่อนไม่เพียงพอ เลยไม่ได้ลงมาพบลูกหลานเมื่อคืนนี้ คืนนี้เป็นวันพระ ขึ้น15 ค่ำ เดือน 4วันพระ แต่เมื่อวานกับพี่น้องประชาชนก็มาก ตอนกลางวันก็ มีลงอุโบสถหลวงพ่อก็ได้ลงอุโบสถ ยังก็ได้พูดปรารภเรื่องต่างๆให้พระ ในวันอุโบสถ พอตกตอนเย็นโอ้ไม่ไหวแล้วเหนื่อย <coughs> เลยขอพักผ่อน คืนนี้ <coughs> วันนี้เป็นวันจันทร์ที่13มีนาคมพุทธศักราช2560 วันนี้พระในวัดของเรา36รูปนะคณะสัตยาญาติโยม แต่ลงมาฉัน27องค์ แล้วก็วันนี้เป็นวัน แรมค่ำหนึ่งเดือน 4แล้วก็ขอบอกให้พระสงฆ์ทั้งหลายที่จำพรรษา ที่นาคำน้อย คือตามปกติอานิสงส์จำพรรษาเนี่ยถึงเดือน12เพ็ญ อานิสงส์แต่รับกฐิน มาถึงเดือน4เพ็ญ หมดจบเมื่อวานเนี่ยนะ คำว่าอานิสงส์คำนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นบุญกุศลเข้าสู่ลึกๆคล้ายๆว่าเป็นผลตอบแทนเหมือนกับ เราทำงานแล้วก็ได้เงินเดือนลักษณะอย่างนั้นแหละ อานิสงส์คำนี้ก็ ว่าสิ่งที่ตอบแทน ของพระสงฆ์ คือพระสงฆ์ จำพรรษาและก็ได้รับกฐิน อานิสงส์ คือคล้ายๆว่าพระวินัยย่อหย่อนในพระวินัยได้ ฉันปรัมปรโภชนะ แล้วก็รับเขาระบุชื่อ อาหารแล้วก็ไปฉันร่วมกันได้ไม่เป็นอาบัติลักษณะอย่างนั้นแหละ แล้วก็ออกไปโดยที่ไม่บอกลาไม่เป็นอาบัติอย่างนี้แหละ แล้วก็ภิกษุลืม ผ้าจีวร ผืนใดผืนหนึ่งผ้าไตร ไม่ปรับอาบัติ พอลืมแต่ถ้าหากว่า ไม่ได้รับอานิสงส์เนี่ยลืมไม่ได้ปรับอาบัติ สรุปแล้วก็คือมีข้อเดียวที่พระ กรรมฐานเนี่ยพวกเราพูดง่ายๆมีความจำเป็นจะต้อง ได้รับอานิสงส์ก็คือบางทีก็ หลงลืมผ้าจีวรของตนเอง แล้วก็ได้แสดงอาบัติ พอลืมผ้าจีวร ไว้ที่ศาลา พอกลับไปถึงตายพอสว่างขึ้นมาหาผ้าจีวรตัวเองไม่ได้ ลืมผ้าจีวรผ้าไตรของตนเอง ไว้ที่ศาลา อานิสงส์ กฐินคุ้มครองอยู่ ไม่เสียสละก็ได้ไม่แสดงอาบัติก็ได้ เนี่ยอันนี้ก็คือ ที่ได้รับอานิสงส์นะ แต่ถ้าตั้งแต่บัดนี้วันนี้เป็นต้นไปถ้าเราลืมเราก็ต้อง เสียสละละ เอาผ้ามา วางไว้ต่อหน้าแล้วก็แสดงอาบัติบอกว่าผ้าจีวรผืนนี้ผมลืม ผมมอบให้ท่านนะ เพราะผมลืมผมมอบให้ท่าน แต่องค์นั้นก็ได้รับแล้วก็เป็นมารยาท ครับผมรับแล้วนะแต่ผมส่งคืนให้ท่าน ให้ท่านสำรวมระวังต่อไปท่านจะทำลืมอีกนะ นี่แหละอันนี้คือพระวินัยของพระพุทธเจ้าจากนั้นองค์นั้นก็รับไปกับพินทุอธิษฐานใหม่ เมื่อได้ไปแล้วต้องพินทุอธิษฐานใหม่อีก เนี่ยสรุปแล้วก็คือ ทำไมพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติวินัยจุดนี้เพราะว่า พระภิกษุเหลิงเจิ้ง คล้ายๆกับว่าเสือเพอมักง่าย พอได้ผ้าจีวรมาแล้วก็ทั้งหลงหลงลืมลืม บางทีก็หลงลืมไปหลายวัน ฝนตกถูกบ้างปวดปวกกัดบ้าง หนูกัดบ้าง เสียหาย พอผ้าขาดมาแล้วก็ไปหาญาติโยมผ้าอาตมาขาด ชำรุด ญาติโยมก็ หารวบรวมกันผ้าสมัยนั้นหายากอีกต่างหาก เขาก็ถวายพระ พอพระไปก็ไม่รักษาอีกทิ้งทิ้งขว้างขว้างอีก ศรัทธาญาติโยมก็เอื่อมละอาทีนี้พระที่เป็นผู้ใหญ่ ที่ดูดูมองมองโอ้ตายแต่ทำอย่างนี้มัน ยุ่งเหยิงวุ่นวาย ทั้งวี่ทั้งวันทั้ง ปีทั้งเดือนนะก็เลยไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าประชุมสงฆ์เรียกประชุมสงฆ์พร้อมหน้ากันบัญญัติวินัย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปภิกษุใดก็ตาม ปราศจากไตรจีวรพื้นใดพื้นหนึ่งแม้คืนแรก ต้องนิจคียปาจิตตีของนั้นเป็นนิจคี ภิกษุผู้ หลงลืมไม่ใส่ใจเป็นปาจิตตีเป็นอาบัติศีลขาดไปข้อหนึ่ง ใน227ข้อนั้น ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็เลย พอจวนสว่าง ตีสามตีสี่ผ้าจีวรต้อง ดูผ้าจีวร ผ้าไตรอยู่ใน อ้อมแขนเราไหม อยู่ใกล้เราไหมต้องมองดูละ พอเสร็จแล้วก็ดูแล้วก็เอาอยู่พอสอบพอสว่างแล้วก็ยังค่อย ถ้าจะไปที่ไหนในยังไม่สว่างก็ต้อง ตะพายไปอุ้มไป เหมือนกับอุ้มไก่ต่อลักษณะอย่างนั้นแหละ ไปที่ไหนต้อง ถ้าปัดกวาดก็ต้องแขวนไว้หน้าอกแล้วแขวนไว้ที่หลังน่ะ ใส่เป้ไว้ที่หลังแล้วแบบมัดเอวเอาไว้ เป็นผ้าไตร ไปทิ้งไว้ห่างตัวเองไม่ได้ ถ้าห่างเข้าไปเป็นอาบัติเพราะขาดการดูแลรักษา นี่แหละอันนี้แหละคือความเป็นมาของวินัยนะศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ถ้าหลวงพ่อไม่พูดให้ฟังลูกหลานก็คงจะนั่นอันนี้แหละคือพระพุทธเจ้าบัญญัติวินัยคือกฎระเบียบ ให้พระสงฆ์ ปฏิบัติ นี่แหละอานิสงส์จุดนี้แหละเมื่อสิ้นสุดเมื่อวานนี่ ภิกษุอยู่ปราศจากไตรจีวร ในเมื่อวัน มันยังไม่ถึงเดือนสี่เพ็ญ ก็อานิสงส์จะคุ้มครอง แต่วันนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้ระวังละทีนี้ ใครอย่าลืมผ้าจีวรถ้าขืนลืมไปก็เป็นอาบัติเป็นนิจคียปาจิตตี แล้วก็หลวงพ่อเองอยากจะประกาศเมื่อหลวงพ่อขึ้นมา เมื่อวานวันก่อนขึ้นมาวันที่11นะ เมื่อวานวันที่12วันที่10วันประมาณวันที่10หลวงพ่อลงไป พวกพระ ที่เป็นเจ้าอาวาส จากสาขาได้มาช่วยงาน เกี่ยวกับทำสะพาน แล้วก็ทำ กำแพง แล้วก็ทำถนน แล้วก็ทำคอสะพานกำลังเริ่มจะขาด มันเบอะบะ เสร็จไปเมื่อวันวานมาก่อน แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็ยังไม่ได้ รายงานมา ก็คงจะอีกไม่นานคงจะ ยื่น ว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดมีเท่าไหร่ หลวงพ่อก็คงจะได้รวบรวมจตุปัจจัย ขาดตัวไหนที่ขาดเหลือขาดตก คงจะได้ ใช้ไปแต่ก็ไม่ได้หนักหนา ก็เพราะมันเราใช้มาเป็นระยะระยะอยู่แล้ว อันนี้เป็นงวดสุดท้ายแหละท่าน แต่ก็พร้อมกันหลวงพ่อเองตั้งแต่ น้ำท่วมตั้งแต่วันที่8เดือนพฤศจิกาจนถึงวันที่9พฤศจิกาน้ำท่วมเสียหาย ได้ประกาศไปหลายละลอก แต่ศรัทธาญาติโยมผู้ที่รู้จักมักคุ้นศรัทธาญาติโยมของหลวงพ่อที่ไปมาหาสู่ ที่มาสู่วัดของหลวงพ่อได้มาพักพาอาศัยที่วัดหลวงพ่อเขามากมายเพราะวัดสร้างมาถึง30 กว่าปีฮะ ใครก็มาเห็น วัดหลวงพ่อ เกิด อุทกภัยเสียแล้วภัยน้ำท่วมเสียหาย ต่างคนก็ต่างมีจิตใจที่เป็นกุศลก็ส่งจตุปัจจัย แต่หลวงพ่อก็ไม่ได้บอกหรอกเลขบัญชีก็เสียต้อมนะโทรมาเขาก็เสียต้อม แล้วก็นะศรัทธาญาติโยมพวกลูกรู้จัก เขาก็บอกกันมาเขาก็โอนเข้าบัญชี บัญชีมันยาวเหมือนหางว่าวเลยทีนี้ คน100 บาทมี50 บาทมี1,000 บาทมี10,000 บาทมี ตามแต่ศรัทธา โอนเข้ามา เนี่ยแหละหลวงพ่อเห็นแล้วก็เป็นน้ำใจของ ศรัทธาญาติโยมพี่น้องประชาชนหลวงพ่อเองในฐานะที่ เป็นเจ้าของวัดเป็นเจ้าของ กิจการ <coughs> เป็นเจ้าอาวาส ที่วัดป่านาคำน้อยแห่งนี้ หลวงพ่อเห็นน้ำใจของพี่น้องประชาชนแล้วก็ ขอขอบคุณขออนุโมทนา จากน้ำใจพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อขอบอกขอบใจนะพี่น้องลูกหลานทุกคน ให้ได้บุญได้กุศล ทั่วหน้ากัน บุญกุศลที่ได้ช่วยบูรณะ วัดวาศาสนาที่ อุทกภัยคือน้ำท่วมในคราวนี้ครั้งนี้ก็เสียหายมากพอสมควร แต่ ที่ค่าใช้จ่ายดูเหมือนจะไม่มากเพราะเหตุใดเพราะ เราได้ใช้จ่ายแต่ค่าวัสดุ เหล็กหินปูนทราย แล้วก็ของบางส่วนก็มีคนเข้ามาช่วยอย่างรถ10 ล้ออย่างนี้รถแมคโครอย่างนี้รถตักอย่างนี้ มีคนเข้ามาช่วยก็ทุ่นแรงไปเยอะแยะไปเรามีแต่จ่ายค่าน้ำมันให้เขา ส่วนค่าแรงงาน ก็มีพระ ที่เป็น ที่ออกจากวัดหลวงพ่อที่เป็นเจ้าอาวาสไปอยู่วัดอื่นก็ย้อนกลับมาช่วยงาน แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวบ้านเป็นลูกมือ ตัวนี้ทุ่นแรงได้มาก ได้ใช้จ่ายแต่เฉพาะ สิ่งที่เราผลิตไม่เป็นเหล็กหินปูนทราย นั่นแหละทางค่าแรงนี่ ก็ต่างคนก็ต่างช่วยกันเพราะเป็นวัดวาศาสนามันไม่ใช่ของหลวงพ่อ มันเป็นของทุกคน ที่เราจริงไหนที่เรา ทำไม่ได้ก็เอาซื้อสิ่งนั้นมา ในเมื่อซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยซ่อมเสร็จแล้วบ้านนี้จบแล้วเรื่องวัดของเรา เรื่อง ที่น้ำท่วมเสียหายนั่นแปลว่าเหมือนเก่าแล้วเผลอๆดีกว่าเก่าอีก เพราะเราทำให้แข็งแรงขึ้น เพื่อจะสู้กับน้ำในครั้งต่อไป แต่มันจะสู้ได้มากน้อยแค่ไหนยังคอยดูก็แล้วกันทีนี้ แต่ข่าวมาเมื่อทำทีแรกก็มาสู้ขนาดหนึ่ง พอมันพังครั้งที่สองก็สู้อีก พอมันมาครั้งที่สามเนี่ยแปลว่าทำให้แข็งแรง หลวงพ่อไปเห็นแล้วก็ จุใจแข็งแรง พระลูกพระหลานน้องหนุ่งทั้งหลายศรัทธาญาติโยมได้ทำแข็งแรง หลวงพ่อก็มั่นใจ แล้วก็ตรงที่มัน น้ำเคยกัดเอาเป็นเว้นช่องให้มันกัดปล่อยช่องให้มันไป ไม่ต้องปิดไปกั้นมันจุดนี้ทำให้เป็นท้องช้างไปเลยให้มันมุดขาช้างไปเลยเรียกว่า box culvert เป็นสะพานว่า box culvert ภาษาช่างเขานะ คล้ายๆเขาให้เป็นสะพานอยู่ข้างบนน้ำลอดได้ แล้วก็ไม่มีเสาอีกต่างหาก ค่าใช้จ่ายก็ต้องแพงหน่อยเพราะมันคานใหญ่ นี่แหละ สรุปแล้วก็คือเสร็จแล้ว งานที่ซ่อมวัดของหลวงพ่อนะ แล้วก็พร้อมกัน ก็ได้จตุปัจจัยจากพี่น้องประชาชน จากจาตุรทิศ ที่มา เสียสละคนละมากคนละน้อย ที่โอนเข้ามา หลวงพ่อเองในฐานะที่เป็น เจ้าอาวาสและเป็นประธานขอขอบคุณขออนุโมทนา และก็ขอให้พวกเรา จงประสบแต่ความสุขความเจริญความสุขความเย็นใจ ปรารถนาสิ่งใด อยู่ในกรอบของศีลธรรมก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกทุกคู่ทุกคนเน้อลูกหลานเน้อ อันนี้ก็คือ หลวงพ่อ อนุโมทนาให้พรนะ แต่ว่าต่อไปหลวงพ่อก็บอกพระเมื่อวานเมื่องานเสร็จเรียบร้อยแล้ว คล้ายๆกับว่าพวกเรา ออกไปสู้ศึกคล้ายๆว่า ปล่อย กายคล้ายๆทำงานทั้งวี่ทั้งวันหลวงพ่อไปเห็นขนาดตากแดดเปี้ยง พวกครูบาทั้งหลายยังตากแดดทำเอาผ้า โพกหัวแล้วก็มัดเหล็ก เทปูนอะไรต่อไม่อะไร หลวงพ่อไปเห็นแล้วโอ้น้ำใจของ พวกพระ ครูบาทั้งหลายศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อันนี้แหละคือออกไปสู้งานสู้ศึก แต่บัดนี้สู้ศึกชนะแล้วจบแล้ว เกมแล้วเรื่องงาน หลวงพ่อเองก็อยากจะให้พวกเราพระทั้งหลาย หันกลับเข้ามา สู่ศีลธรรมแล้วสู่สมาธิปัญญา คล้ายๆว่าเข้ามาหาที่มั่น ปรับปรุง กายวาจาใจของตนเองแต่ในช่วงนั้นเหมือนกับเรา ใช้ยางสติ๊กเรายืดออกไป เรายืดยางสติ๊กออกไป แต่ป่านนี้เมื่อยืดแล้วเอาไปใช้แล้วกลับเข้ามา อย่าไปหลงละเลงไปทางอื่นนะ ถ้าหลงไปละเลงไปทางอื่น แปลว่าเสียหาย เสียหายอย่างที่หลวงพ่อเคยพูดว่าได้เต่าเสียหมา ได้งานแต่เสียพระ แต่เสียตัวเอง เสียตัวเองเสียยังไงกันนั่นแหละ บางองค์คนเนี่ย พอทำงานมากๆเข้าไปก็ จิตใจ ทะเลถลายออกไปข้างนอก ไปเป็นโรค สิก หาลาเพศไป ลาสิกขาไปเพราะอะไร เพราะการงานมากเกินไปจนไม่มีเวลาภาวนาสงบจิตสงบใจ อันนั้นแปลว่า ได้งานแต่เสียพระ เสียความรู้สึก แต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำงานก็จิตใจก็อยู่กับตัว เป็นหลักเป็นกฎเป็นเกณฑ์ได้แต่พอได้ทำการทำงานเข้าไปแล้ว จิตใจมันแตก มัน มุ่งไปข้างนอกมาก อันนี้พอเสียหายนี่แหละหลวงตามหาบัวเคยพูดนะ สมัยหลวงพ่อยังอยู่กับท่าน หลวงพ่อบอกหลวงตาท่านบอกว่านะเราไม่อยากจะสร้างโบสถ์วิหาร สร้างถาวรวัตถุใหญ่ๆ เราอยากจะให้พระสร้างพระสร้างหัวใจของพระ ถ้าว่าเราไปสร้างสิ่งปลูกสร้างใหญ่ๆเข้าไป พระเข้าไปคุกคี ไปมั่วสุมคุกคีตีโมงกับวัสดุก่อสร้างนั้น พอก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ กระดูกพระที่ไปก่อสร้างนั่นนะไปฝังไว้ บนฐานพระเจดีย์ฐานโบสถ์ฐานวิหาร ท่านว่านะ ให้ว่าฝังกระดูกพระที่ไปสร้างไว้ในฐานโบสถ์ฐานวิหาร แต่ท่านพูดอย่างนั้นไม่ใช่ว่าพระตายจริงๆนะคล้ายๆกับว่า พอสร้างเสร็จแล้ว พระจิตส่งจิตใจออกไปข้างนอก มีแต่เรื่องโลก เวลาก่อสร้าง มีหญิงมีชาย มาเกี่ยวพัน มาเป็นพนักงาน ผลที่สุดเนี่ย พระที่มันมีกิเลสอยู่แล้ว เข้าไปอยู่จุดนั้น การคบค้าสมาคม สายหูสายตา กิเลสมันวิ่งไปหากัน กิเลสฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันฝ่ายพระก็ไม่ใช่ย่อยมันกักขังไว้ ผลในสุดน่ะตายออกจากเพศสมณะพอตายเสร็จแล้วนะกระดูกไปฝังไว้ในฐานพระเจดีย์ฝังคุณงามความดีเอาไว้ ตัวเองน่ะ สิกขาลาเพศไป คิดว่าจะมีความสุข ที่แท้น่ะเข้าไปหากงจักเป็นดอกบัว สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเหล่านั้นล่ะ ที่องค์หลวงตาที่ท่าน เป็นห่วงพระ ในการ ดำเนินการก่อสร้าง เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้นะที่หลวงพ่อพูดให้ฟัง เป็นอุทาหรณ์เราไม่ได้ เหยียบย่ำทำลายไม่ได้พูดกับผู้ใดใครผู้หนึ่ง เพียงแต่ว่าเป็นตัวอย่างให้ดูฟังดูจริงไหม ที่พูดให้ฟังมันจริงไหม ถ้ามันไม่จริงองค์ไหนจริงมันก็เป็นตามจริง ที่ไม่จริงสักองค์ ไปก็เป็นว่าดีเลิศนะ ถ้ามันทะเลถลายเสียหายอย่างนั้นแปลว่า ท่านพูดไว้แล้วไม่ผิดนะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้แหละอยากจะให้พวกเราทุกๆท่าน อย่าไป มุ่งหวังมุ่งมั่นไปทางโลกจนเกินไป ให้ตั้งอกตั้งใจภาวนาประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญ ศีลสมาธิปัญญาตามแนวแถว อริยประเพณีคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์เคยแนะนำสั่งสอนอย่างไร ให้พวกเรามุ่งมั่นตั้งใจ หาทางภาวนาทำจิตใจให้สงบ เมื่อจิตใจสงบแล้วก็เดินทางวิปัสสนาพิจารณา การกรองไตรตรองเหตุและผลเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นเกิดแก่เจ็บตาย ชีวิตทั้งชีวิตของเราเราจะยืนนานไปสักเท่าไหร่ มองดูเรามองดูเขา มองดูปัจจุบัน มองดูอดีตมองดูอนาคตเปรียบเทียบ จากนั้นก่อนนะเราจะวางตัวอย่างไร สำหรับตัวของเราเราจะบำเพ็ญอย่างไรเราจะภาวนาอย่างไรเราจะหาทางพ้นทุกข์อย่างไร ความสุขที่แท้จริงของมวลมนุษยชาติไม่ว่าท่านว่าเรา ไม่ว่าอดีตไม่ว่าปัจจุบันไม่ว่าอนาคต ความสุขที่แท้จริงของมนุษย์คืออะไร ตัวไหนคือแท้จริง เปรียบเทียบดูสิ ได้เงินมากๆเป็นความสุขใช่ไหม พอได้มาแล้วก็กลัวเขาจะแย่งแก่งจะแย่ง กลัวเขาจะเบียดจะบังกลัวเขาจะหาเรื่องราวใส่ เป็นทุกข์ในจิตใจลึกๆอีกเหมือนกัน มีอะไรเกิดขึ้น มีสามีมีภรรยามีลูกขึ้นมากลัวลูกไม่ออกไม่อยู่ในกรอบนั้น กรอบ ทำนองคลองธรรมก็เป็นทุกข์กับลูกกับหลานอีก มันล้วนแต่แหละมันอันไหนคือสุขเนี่ย ถ้ามันได้ความสุขก็ใช่สุขที่แท้จริงสุขได้น้อยนึง สมความมุ่งมั่นปรารถนาแต่ความทุกข์นั้นมันรอคอยเราอยู่ ความทุกข์ที่มัน รอคอยเราอยู่ แต่บางทีมันก็สุข แต่บางทีมันก็หัวทิ่มบ่อเหมือนกันนะ เสียคู่เสียคน เสียอกเสียใจ แต่พูดอะไรไม่ออกในจิตในใจ มันมีแต่มากมายสรุปแล้วก็คือ ความสุขที่แท้จริงของมวลมนุษยชาติคืออะไร อย่างที่พระพุทธเจ้าที่ท่านได้ถามมาแล้ว ในครั้งพุทธกาล ความสุขที่แท้จริงคืออะไร ให้พวกเราถามดูนะ และก็เปรียบเทียบดู เพราะนั้นทางว่าเราไม่คิดเราก็อยู่ไปเป็นวันๆเดือนๆปีๆผ่านๆไป สุขบ้างทุกข์บ้างทุกข์บ้างสุขบ้างสุขบ้างทุกข์บ้าง รับไปพอโลกมันเป็นอยู่อย่างนี้นะ ก็เลยไม่คิดหาทางออกให้กับ ตนเองพระพุทธเจ้าท่านคิดทางออกของท่านนะจากนั้นก็ท่านก็สอนพระสาวกทั้งหลายให้หาทางออกเนอะมันมีทางออกอยู่ท่านว่า แต่พวกเรา <laughs> มันไม่หาทางออกเลย เหมือนกับมดแดงกัดเราพอกัดแล้วก็เดินไปหน่อยนึงมันก็ไปกัดอีกก็เดินไปหน่อยอีกกัดอีกอย่างนั้น <laughs> มันไม่วิ่งกระโดดหนีห่างๆฮะ <coughs> รับพรในตอนนี้นะ พระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพร สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปาวาสิโต สัพพเวร มาติกันโต นิ บุโต จตุวังภาวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวะตวันตรายโย สุขี โยโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลารัตนัตยานุภาเว นรัตนัตยเตสสะ โดกาโลคาพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปีวินัสสันตุอาเสสโต สายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวา สาตาวัสสาจาอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกะลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมบาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัมบาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิ ภาวันตุเต